อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดียามเช้านะครับ นี่เป็น ดีเพรสโซ่2นะครับเวอร์ชันที่2แล้วก็ มันตรงกับพอดี2ระบบ ผมทำเป็น2ระบบเลยนะครับระบบ ปั๊มนะครับเดี๋ยวนะไปเอาให้ด้วยเพราะว่าฝรั่งดูอยู่ นี่ ตัวนี้ใช้ปั๊มด้วยก็ได้ จริงๆแล้วตัวนี้ เป็นเวอร์ชัน3ใช่ป่ะเราใช้เวอร์ชัน3ก็คือ 7,500 บาทก็จะได้ชุดนี้ไปไม่รวมตัวนี้แต่พอมาตัวนี้ปั๊บเนี่ย มันกลายเป็น ได้หม้อต้มแรงดันที่ใช้น้ำ จากการต้มตัวนี้เข้าไปนะครับแล้วก็ มาเพิ่ม เทอร์โบที่ผมเรียกเทอร์โบก็คือตัวแรง อีกหนึ่งแรงนะครับใช้ตัวนี้เป็นตัวดันนะครับเข้าไปนี่เป็นสายที่เป็น ดูเป็นพลาสติกนะครับ มันเป็นสายยางแข็งนะครับสำหรับใช้อยู่ในเครื่องชงกาแฟอยู่แล้วนะฮะก็ทีนี้คือเข้าไป ละเป็นแรงดันนะครับก็คือมันจะเป็นตัวนี้นี่เองนะตัว steam นม แต่ว่ามันจะเอาจากนี้ไม่ได้มันก็ต้องเลยมาต่างหาก ก็คือใช้อากาศใช้แรงดันให้น้ำดันกาแฟอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะในตัวมันเองมันดันไม่พอก็เลยต้อง ใช้อีกมาอีกก๊อกหนึ่งนะครับอีกหัวหนึ่งเพื่อที่จะดันเข้าไปนะครับเพราะว่าหัวข้างล่างของมันเนี่ยที่จะใช้ตัวเนี้ยมันจมน้ำอยู่ไงมันก็แรงดันได้เท่านั้นนะครับมันก็เลยต้องมีอะไรเพิ่มมาก็เป็นเทอร์โบแล้วกันนะครับก็คือทำความเข้าใจง่ายๆว่าเนี่ย two in one เขาเรียก two system 2ระบบนะครับใช้ได้2ระบบเลยตัวนี้นะครับจะใช้แบบนี้หรือแบบนี้หรือจะใช้ทั้งสอง ตัวเนี้ย 9,000 บาทถ้าจัดตัวนี้ไปด้วย 10,000ได้ไป2ระบบเลยจบนะ <laughs> ได้ไป2ระบบเลยนะ มาเริ่มกันเติมน้ำได้ด้วยนะครับจัดเต็มทุกอย่าง perfect เรียบสมบูรณ์แบบทุกอย่างแล้วนะครับ เติมน้ำได้ด้วยชงขายกาแฟได้เลยนะ เปิดอากาศเข้านะ เดี๋ยวเราจะทำลาเต้อาร์ตนะครับ จะใส่น้ำเยอะก็ไม่ได้นะ ตอนนี้ไม่มีตัว วัดนะ เราก็ใช้แบบนั้นแหละ กะเอานะครับ ยังแบบยังง่วงๆอยู่เลย นี่ มีกี่ปุ่มเนี่ย1 2 3 4มีทั้ง4ปุ่ม <laughs> แต่ปุ่มหลักคือปุ่มปล่อยน้ำนะครับ แล้วก็ปุ่ม stand ปุ่ม steam นมนะครับ ไปผมเติมน้ำแล้วก็เปิดไฟเลยนะครับ ก็เดี๋ยวรอแรงดันขึ้นนะฮะ สุดยอดแล้วนะครับ เป็น ไอเดียที่แบบ ใช้แรงดันในตัว เดี๋ยวผมจะชงฝั่งนี้นะครับไม่ได้ชงฝั่งนี้ ชงฝั่งนี้ มันชงได้สองฝั่งนะตรงเนี้ย ชงได้สองด้าน นี่ เดี๋ยวผมอาจจะหันเนี่ยเอาไปข้างหน้านะนี่ เพื่อที่ท่านจะได้เห็นนะ เดี๋ยวผมแพ็คกาแฟให้เรียบร้อยก่อนนะ เดี๋ยวจะได้วอร์มนะให้มันร้อนนะมันต้องร้อนอุปกรณ์ฮะ แล้วเราจะรอให้มันขึ้นที่2 บาร์ กว่าๆแล้วเราก็ปล่อยแรงปล่อยไม่ได้ปล่อยน้ำนะอาจจะปล่อยน้ำนิดหนึ่ง ออกมาเพื่อที่จะให้มันร้อนแต่จริงๆแล้วเนี่ยปล่อยแค่แรงดัน ตรงนี้เข้ามาในหม้อ อากาศอย่างเดียว พูดว่าอากาศก็ได้นะอันเพื่อให้ใครเข้าใจง่ายขึ้น มันก็จะได้แบบความร้อน นะครับ เนี่ยร้อนเต็มที่แล้วเราจะได้ไม่เปลืองน้ำไงเราใช้ความร้อน มาอุ่นหม้อแล้วมาอุ่นด้ามชงนะครับ <laughs> ตอนนี้โทรศัพท์มันเริ่มแบบลงมาอีกแล้ว มันหนักไง <laughs> มันหนัก3เครื่องที่ดู จริงๆแล้วตัวนี้เราไม่ใส่ก็ได้นะเกจวัดแรงดันเนี่ย เพราะมันอยู่ที่บาร์แล้วตัวนี้ก็มีเกจวัดแรงดันแล้วตัวนี้ ตัวนี้ก็มีตัววัดแรงดันแล้วว่าจะรู้ว่ากี่บาร์เราไม่จำเป็นต้องใส่ แต่ว่าเอาสวยเอาสวยเอาทรงเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นไอเดียอย่างเงี้ยมันไม่ต้องใส่เพราะว่าเรามีตัววัดแรงดันอยู่จากอยู่นู้นอยู่แล้วนะ บางทีมันก็จะเป็นการที่เปลืองเปล่าไปนิดนึงนะ นี่นะมาจากไหนเนี่ย แมวมีฉี่นะครับเนี่ย หรือเปล่า ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะไม่ใช่ฉี่แมว ตัวนี้เดี๋ยวจะบดละเอียดกว่าเมื่อคืนที่โพสต์เมื่อคืนนะที่คลิปเมื่อคืน หนึ่งเบอร์ ตัวนี้ที่รอ เราใช้แรงดัน ในน้ำโดยตรงเข้าไปเลยนะครับ ชุดนี้ 9,000 บาทนะครับ เป็นเมนวลเลย 100% เติมน้ำขายกาแฟได้เลย คือเราไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนแล้วเพราะเราใช้ด้าม58มิลจับนะฮะเนี่ย ปุ๊บชงเลยนะ หรือจะเอาแบบปิดก็ได้นะแบบเป็นโดมอะตัวนู้นเป็นโดมนะ จริงๆแล้วผมก็อยากจะทำตัวเป็นโดมนะ เพราะว่ามันก็ดู เรียบๆดีเอาเดี๋ยวเอาทรงนี้ก่อน <laughs> ให้ผ่านตรงนี้ก่อนมันก็สวยไปอีกแบบผมคิดเอาว่าสวย <laughs> มันก็เป็นตามจินตนาการของผู้ผลิตอยู่แล้วนะฮะ คือทำมาให้เลือกอะชอบแบบไหน มีแอบรั่วนะ แรงดันเริ่มขึ้นแล้วครับผมมองไม่เห็นอย่างนั้นเดี๋ยวจะดูจากตรงแค่ขึ้นมาหนึ่ง ขึ้นมาที่ ตรงๆนะฮะ แรงดันเริ่มขึ้นแล้วนะครับ พวกฝั่งนี้มองไม่เห็นนะ เป็นอย่างนี้ ต้องมองเห็นนะ เกือบถึง ครึ่งแล้วนะ ครับพี่ขอบคุณมากครับพี่ <laughs> ขอบคุณมากครับเลย 58 มิลแล้วนะครับตัวนี้ตัวจบแล้ว แล้วนี่เป็นเวอร์ชัน2แล้วนะครับมี3เวอร์ชันแล้วนะไอเดียเนี่ย3เวอร์ชันแล้ว เป็น manual 58 มิลเราใช้ด้ามชงเลยนะแล้วนี่เราประดิษฐ์เครื่องชงนะครับใช้ด้ามชงแล้วนะ เข้าสู่เครื่องชงเต็มตัวแล้วนะครับ <laughs> เป็นเครื่องชง manual นะ นี่คือปุ่มปล่อยน้ำนะมันจะมีท่อเนี่ยให้เห็นอยู่นะ ผมลืมใส่ยาง เพื่อจะเก็บกักความร้อนไว้ไง นี่ กักน้ำนี่ เอาใหม่เอาใหม่ ตอนนี้ความร้อนไปที่น่าจะ3 บาร์แล้วนะ เกือบแล้วผมปิดก่อน เดี๋ยวผมจะไปเอานมอะไรด้วยนะฮะ แล้วก็นี่ปุ่มน้ำใส่น้ำเข้าไปนะครับแล้วก็ตัวนี้คืออากาศแรงดันที่บอกนี่ที่บอก นี่ เราไม่ได้เติมน้ำนะเราเติมน้ำจากตัวนี้มาแล้วนี่ต้องปิดให้ดี โอเคเมื่อกี้ลืม แล้วก็ไล่ แรงดัน ทำไมแรงดันขึ้นช้า โอ้มันไม่มาสิผมปิด ยางเอาไว้นี่ <laughs> ลืม ว่าทำไมไม่ออกนะ เดี๋ยวไปเอานมก่อน โอเคนะเราวอร์มแก้วเรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้ว่าทำไมไม่ออก ผมใส่ยาง กันเอาไว้นี่ นี่น้ำอยู่นี่เลย ทีนี้ก็มา แรงดันไปที่3 บาร์อยู่นะยังอยู่ที่3 บาร์เดี๋ยวผมถอดนี่ออกก่อนเพื่อที่จะง่ายในการชงนี่ถอดออก ก็จะได้ตัวนี้ไปนะด้ามนี้เลยด้ามที่ 2 in 1 เป็นทั้ง bottom rate เป็นทั้ง มีท่อ ลง แก้วนะครับ เป็นทางไหลน้ำ1ทาง2ทางได้หมดนะครับ ทีนี้เราจะไม่ใส่แล้วนะ แล้วก็ เข้านี่เลยเพื่อจับตรงนี้ <laughs> ร้อน นี่ ตัวนี้สายแข็งนะเนี่ยมันสามารถแบก เอาออกไป ขยับเข้ามา ขยับออกมาหน่อยเพื่อที่จะได้เห็นกันกว้างๆนะ นี่ ชัดขึ้นนะครับ ตอนนี้เราโชว์ไงเราจะไม่รีบมาก แค่เห็นน้ำกาแฟไหลนะโอเคเรียบร้อย ขยับขยับขยับ แก๊สจะเพิ่งปิดนะถ้าเกิดว่าเราตอนที่เราชงกาแฟเราต้องให้มัน ทำงานต่อเนื่องเพราะว่ามันต้องสร้างแรงดัน นะครับ มันต้องสร้างแรงดัน นี่แรงดันเท่าไหร่นะ เอาใหม่นะครับ เฮ้ยผมเปิดผิดอีกแล้ว เปิด <laughs> ผมก็จะเปิดตรงนี้นี่ฮะ นี่คือแรงดัน ไหนเปิดปุ่มผิดแล้ว เดี๋ยวรอ ที่3 บาร์แล้วกันนะแม่เมื่อกี้ไปเปิดปุ่มผิด แต่ว่าจะระบายแรงดันก่อนนิดนึง เดี๋ยวมันจะขึ้นปีขึ้นมาฮะ เนี่ย ไม่จำเป็นเลยว่ามันอยู่นี่หมดแล้ว แต่ว่า มันก็ไม่มีแตกอะเพราะแต่ว่าเราใช้ปั๊มเนี่ยมันมีอยู่แล้ว แต่ว่าเอาแต่ก็ได้ <laughs> ใครที่จะเอาไปใช้ปั๊มแบบ หรือว่า ปั๊มอย่างเงี้ย ได้ แต่มันไม่ work อะแบบนั้นนะอย่าไปใช้แบบนั้นเอาแบบนี้แหละ <laughs> เดี๋ยวเสียรูป <laughs> เสียทรง ครับ แต่ว่าใช้ได้ก็คือไปใช้ได้ไงถ้าเกิดในกรณีที่ว่าปั๊มไม่มี pressure เนี่ย นะ แต่จะมันไม่จำเป็นแล้วผมสารว่าผมว่าไม่จำเป็นแล้วเพราะว่ามันทุกอย่างมันโอเคแล้ว perfect แล้ว ผมกำลังรอแรงดันขึ้นอยู่นะ ต้องตั้งสมาธิหน่อยว่ามันเอ้ยปุ่มไหนปุ่มไหนเนี่ย <laughs> มันมีเลข4ปุ่มนะโอเคปุ่มนี้ steam นมนี่เติมน้ำตัวนี้เอาน้ำเข้าน้ำร้อนเข้าตัวนี้เอาแรงดันเข้านะเห็นป่ะ3 บาร์แล้วนะครับเราเอาน้ำเข้านะครับ นะมาแล้ว แค่แรงมันก็โอเคแล้วนะ แรงที่มีในตัวมันอะ ยังไม่ทันใช้แรงดันเลย ยังไม่ทันใช้แรงดันเลย มันพอแล้วอะนะครับ steam นมนะไปที่กี่บาร์แล้วอะ steam นม steam นม ยังไม่ทันใช้แรงดันเลยฮะ มันออกแล้วแสดงว่าต้องบดละเอียดได้อีกโอเค เป็นแนวทางที่ดี มาเดี๋ยวลุก เบาไฟหน่อย ผมปิดแก๊สแล้วนะ อาจจะไม่สวยแล้วมันปุ๊บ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  จังหวะไม่ดีจังหวะไม่ดีแล้ว เราไปกันให้มันเสร็จไปก่อน อันเนื่องมาจากว่าตีนมไม่สวยนะครับตีฟองนมไม่สวยก็เลยได้มาแบบนี้นะ <laughs> ก็ต้องเอาแบบนี้ เอาแบบนี้ไปก่อน ไม่สวยแล้วนะครับ <laughs> ไม่เป็นลายแล้วอ่ะ ไว้ค่อยให้ดูกันใหม่นะฮะ <laughs> มาบิสมิลลาห์ สตรีมดูไม่สวยเช้านี้ <laughs> นะครับใครมีอะไรบ้างก็ทักทายมาได้นะครับ เรียบร้อยแล้ว 9,000 9,000 บาท 9,000 บาท Yes, thank you very much to around the world. Go to around the world. America, Europe, Asia. Go to around the world. Thank you very much. Please inbox. Shipping, I don't know, but 9,000 baht. Please order inbox. <laughs> Two system. หมื่นว่าไงอ่ะ <laughs> 10,000 <laughs> เมื่อกี้ 9,000 10,000 one two three 10,000 one two 9,000 บาท <laughs> ก็โอเคนะครับโอเคนี้นะครับเดี๋ยววันนี้ลูกๆไปโรงเรียนก็เดี๋ยวมา เดี๋ยวช่วงสายๆมากันอีกทีนึงครับสายๆนะ เดี๋ยวจะมาทำของพี่ เกษรานะครับจะเป็นไอเดีย bucket นะครับเมื่อวานเป็นไอเดีย ใส่วาล์วเครมากับหัวสวมไปแล้วนะครับเดี๋ยวช่วงสายๆมา โอเคครับแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณที่อุดหนุนไอเดียด้วยนะครับหลายๆท่านเลยนะครับ Please inbox please inbox นะครับ Thank you very much. อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ